ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับลุงพงษ์คนไทยภูครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ถนนไดโนโรดครับ นี่คือถนนไดโนโรดครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ในงาน เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เป็นมื้อครบรอบ10 ปีถนนไดโนโรดครับ หรือว่าถนนสายบุญนั่นเอง พาพี่น้องเฮามาชมบรรยากาศบริเวณงาน ถนนไดโนโรดหรือว่าถนนสายบุญครับ ตั้งอยู่บ้านโนนบุรี หมู่ที่1ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เทศบาลตำบลโนนบุรี จะปิดถนนส่วนหนึ่งครับ เพื่อให้ชาวบ้าน ร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล อิ่มบุญ อิ่มใจ จิตผ่องใสครับ และก็นำสินค้าหัตถกรรมมาวางจำหน่าย ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากครับจาก นักท่องเที่ยวคนไทยและก็คนต่างประเทศด้วยนะครับ มื้อนี้นะครับถือว่าเป็นการ ครบรอบ10 ปีถนนไดโนโรด นะครับมื้อนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันครับ ก็จะมี โรงทาน จากส่วนราชการ พ่อค้าแม่ค้าประชาชนครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนด้วยครับ เพิ่นมาร่วมงาน มาร่วมทำบุญ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนครับ มื้อนี้ สิพาพี่น้องเข้า มาชมบรรยากาศ บริเวณงานนำกันครับเดี๋ยวตามลุงพงษ์มาครับ
กาฬสินธุ์ได้รับรางวัลหมู่บ้านศีลห้าจากกรมศาสนาชุมชนคุณธรรมโดดเด่นบ้านโนนบุรีและรางวัลเที่ยวชุมชนยนต์วิถี10 ชุมชนในระดับประเทศในปีแรกของกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนเทศบาลตำบลโนนบุรีการดำเนินงานถนนสายบุญครบรอบ10 ปีในวันนี้มีวัตถุประสงค์หลายประการทั้งรักษาวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนให้ยั่งยืนได้เสริมสร้างบุญบารมีสร้างความรักสามัคคีการแสดงและจำหน่ายสินค้าจากชุมชน นิทรรศการคุณธรรม และการจัดทำโรงทานสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการสงเคราะห์ผู้เปราะบางในชุมชนโนนบุรีทั้ง 11 หมู่บ้าน และการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบของรัชกาลที่ 10 โดยมีกิจกรรมการรวมบุญในวันที่ 12 13 กรกฎาคม 2567 กิจกรรมการสอยดาว การกุศลการจำหน่ายสินค้าชุมชน โรงทาน การเต้นแอโรบิกแดนซ์ การจัดเวทีเสวนาสายบุญ 10 ปี การห่อข้าวต้ม พิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น การเดินแฟชั่นสายบุญ การรำสมโภชครบรอบ 10 ปี การเทศนาธรรมะ การกล่าวคุณธรรม 3 ภาษา และการทำบุญตักบาตรถนนสายบุญครบรอบ 10 ปีของทุกภาคส่วนในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดโครงการจัดงานครบรอบ 10 ปี ถนนสายบุญศาสขันธ์ไดโนโรดประจำปี 2567 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปค่ะเรียนท่านแววตานวทัศน์ค่ะท่านนายอำเภอสัสขันธ์ท่านนายกบุญมีแก่นนาคำค่ะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนบุรีพร้อมคณะผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและก็ระดับอำเภอทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องนะคะพุทธศาสนิกชนนะคะจากในอำเภอสัสขันธ์แล้วก็จากทุกพื้นที่นะคะอยู่บริเวณถนนไดโนโรดแห่งนี้ค่ะค่ะดิฉันนางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็รู้สึกอิ่มบุญนะคะตั้งแต่ได้ ก้าวย่างเข้ามาถึงบริเวณถนนไดโนโรดนะคะของอำเภอสัสขันธ์แห่งนี้ซึ่งถือว่าปีนี้ปีที่ผ่านมาค่ะได้มีโอกาสมาร่วมแล้วนะคะปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องอัตลักษณ์นะคะจากการที่ท่านนายกได้กล่าวรายงานเนี่ยกิจกรรมเยอะมากนะคะแล้วก็หลายวันนะคะโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันที่เราหลอมรวมดวงใจนะคะ พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนทุกวัยเลยนะคะ ถ้าในอนาคตต่อไป เรามีความเติบโตเรามีความสวยงามมาโดยตลอดนะคะวันนี้ลงรถมาเนี่ยจริงๆใส่ชุดใส่แต่เสื้อกับสิ้นค่ะก็เพราะว่าธีมก็คือนุ่งสิ้นนะคะนุ่งสิ้นนั่งศาสตร์ตักบาตรเก้าวัดแต่วันนี้ได้อัตลักษณ์มาด้วยก็คือผ้าเบี่ยงเขาเรียกว่าผ้าของ สตรีนะคะได้มอบให้ก็คือเป็นลายไดโนเสาร์นะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนในรอบถัดไปถ้าเราจะทำเป็นอัตลักษณ์ของถนนไดโนโรดแล้วก็อำเภอสัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ก็อยากจะเผยแพร่ ผ้าฝ้ายนะคะ ราคาน่าจะจับต้องได้นะคะ เห็นสองข้างทางก็มีการนำร้านค้าโอท็อปของชุมชนของตำบลมาขาย ก็รู้สึกคึกคักนะคะ บรรยากาศก็กำลังเย็นสบายค่ะ วันนี้เราถือว่า และหนุนเสริมนะคะการทำงานของท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านนายกบุญมีแล้วก็ทุกพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะเราก็ได้ยกระดับในเรื่องตักบาตรเทโวโรหณะจนเป็นระดับประเทศมาแล้วนะคะหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครบรอบ 10 ปี ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะได้ ให้ลูกหลานเยาวชนก็ เชิญครับ
尊敬的各位来宾，大家好，我是萨哈萨罕育才中学高一年级的鲁吉达皮拉莲。今天我们汇聚一堂，共同探讨五项重要的美德：一、知足常乐。深入了解并实践这些美。
Spirit. Five, have a gratitude. I would like to propose that we all give importance to cultivating.
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับผมขอเรียนเชิญครับผม ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัย ทุกทั้งปวงอุปัทวะทั้งหลาย อันตรายทั้งหลายทั้งปวง จงสูญสิ้นไป ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมี แก่ปวงข้าทั้งหลาย ขอข้าเถิด สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
และที่สำคัญก็คือ
สัมผัสก่อนเนาะ
ที่ไปที่มา ดูเหมือนปลายทางเป้าหมายไกลเหลือเกิน
สัมภาษณ์พี่
เราจะมีกำลังไป
เว้าเลยเว้าเลย
วันนี้มีเมนูอะไรครับ
มีกะทิจ้า
ครับมีกะทิ
ขนม
ขอดูหน้าตาหน่อยครับว่ามีกะทิยังไง
กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโนนบุรี
ขอดูหน้าตาหน่อยครับ
ดูสิคะหน้าตามันอ่ะ ถ่ายซูมเลยค่ะซูม insert ก็มาค่ะ insert
ครับวันนี้ โรงทานจาก
ของพระเจ้าอย่างชัดเจนแล้ว
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ
เราเดินทางมาถึงยุคสมัย
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ที่
และ
และ
ผู้คนหูตากว้างไกลแต่
ผอ. กองการศึกษา
ผอ.
จิตใจ
เทศบาล
กองการ
กลับไม่
โนนบุร
ศึกษาเทศี
มั่นคง
บาลตำบลโนนบุรีนะครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคน ธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้คิดหนังคิดเยอะโน่นนี่นั่น ด้วยความจำเป็นในชีวิตเป็นธรรมดา แต่คิดยังไงก็อย่าให้เห็นความดีทั้งหมด รู้จักคำว่าเสียสละ รู้จักคำว่า ใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ และรู้จักคำว่า ใช้ชีวิต รู้จักคำว่าเสียสละ รู้จักคำว่าสร้างสรรค์ รู้จักอยู่ด้วยสติปัญญาสสสเนี่ยอย่าให้เสียชื่ออำเภอสหัสขันธ์นะ เป็นอำเภอที่ใช้สอเสือเปลืองที่สุด แต่รู้ไหมว่านี่คือใจ เป็นชีวิตส่วนตัว ให้มีสติทำอะไรให้มีสติ มีสติไม่พอให้มีคำว่าเสียสละเป็นอุปนิสัยเลย สิ่งที่กว้างที่สุดในโลกนี้ก็คือใจคน และสิ่งที่แคบที่สุดก็คือใจคน เอาให้ดี เพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้สึกเหงาเศร้าหดหู่เป็นโรคสิในครอบครัวในครอบครัวมั่นคงนะ อย่างที่สองก็คือเมตตาอยู่กันด้วยความศรัทธาในความเมตตาอยู่ได้
เดินไปเลยลูกเดินไปเลยครับ
และประการสุดท้ายที่เชื่อมโยงวันนี้ถนนสายบุญ
ไม่ต้องหยุด
ทางมาร่วมในการ ร่วมสมโภช ถนนไดโนโรดในการ ประกอบกิจกรรม คณะสงฆ์โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพัฒนนิเทศ พระเดชได้ทำบุญกับพระคุณเจ้า9รูป9วัดด้วยกันที่ เดินทางมาร่วมรับอาหารบิณฑบาตจากญาติโยม และนอกจากนั้น การถวายทานให้กับ พระองค์เอง ยังมีอานิสงส์ไม่เท่ากับถวายทานให้กับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ดังนั้นในวันนี้ญาติโยมก็ลองพิจารณา ในสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่นี้ พวกเราได้มาถวายทาน ให้กับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งเดินทางมาจากทั้ง9วัด หลายสิบรูปเพื่อที่ ส่วนนั้น ทางหลวงพ่อมัคคนายกหลวงพ่อสมหวัง ท่านก็ได้ นำเล่า และก็ความสำคัญความเป็นมาเป็นไปในการทำบุญ รวมถึงในช่วงของการดำเนินกิจกรรม ก็มีการ ไหว้พระมีการสมาทานศีล มีการถวายทาน การไหว้พระสมาทานศีล ศีลคือเบื้องต้นแห่งการทำดีทั้งปวง พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่าน ก็ได้มา ให้คำแนะนำ หรือว่าท่านเองเพื่อที่จะทำให้ชุมชนของพวกเรานั้น มีความน่าอยู่ รวมถึงอย่างที่พระเดชพระคุณท่านได้สัมโมทนียกถาว่า พวกเราทุกคนถือว่ามาเดินทางร่วมกัน เดินทางร่วมกันในที่นี้ ร่วมกันทำความดี เพราะฉะนั้นญาติโยมวันนี้ในการ ทำบุญ ครบรอบ เป็นการทำบุญตักบาตรครบรอบ10 ปีของถนนไดโนโรด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางคุณตาคุณยาย โดยเฉพาะของชมรมผู้สูงวัย โรงเรียนผู้สูงวัยโฮมสุขรัตตัญญูวิทยา ญาติธรรมชุมชน ตำบลนนทบุรี พร้อมทางคณะสงฆ์ได้มีการดำเนินการมาตลอดระยะเวลา10 ปี ถนนไดโนโรดหรือว่าถนนสายบุญในกิจกรรมวันเสาร์นุ่งสิ้นนั่งสาดทำบุญตักบาตร9 วัด จึงมีการวิวัฒนาการมีการพัฒนามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้ถนนสายนี้เป็นถนนแห่งความดี ของพุทธศาสนิกชนที่มีความใฝ่ความดีเป็นถนนที่ญาติโยมสามารถมาทำบุญได้ในทุกๆวันเสาร์ นั่นก็หมายความว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสังขารพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้า ที่มีความเกี่ยวข้องในส่วนของการจัดทำถนนไดโนโรดหรือว่ามีการพัฒนาถนนไดโนโรดนั้น ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญ ในการถวายทานของญาติโยม และในขณะที่พวกเรากำลัง ทำบุญตักบาตรอยู่นั้นนะก็อยากจะให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ทุกท่าน ได้รำลึกนึกถึง ในการถวายทานของญาติโยม ทำอย่างไร ให้กับคณะสงฆ์อันนี้คือในระหว่างการถวายทาน
ติดต่อทางใดผม
และหลังจากนั้น
เข้าทางไหน
หลังจากที่ญาติโยมได้ทำบุญถวาย ทำจิตใจของตนเองให้ มีความรื่นเริงและบันเทิงในการถวายทานของพวกเรา ดร เจ้าคณะอำเภอสัตขันธ์หลวงพ่อท่านได้มอบหมายให้มาปรารภ ได้มาพูดคุยแล้วก็มาเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชน
เดี๋ยวจะช้าเดี๋ยวจะช้ารอพระคุณเจ้าด้วย
ที่มาร่วมในการทำบุญในวันนี้รวมถึงได้มาให้ข้อคิดในการทำบุญ ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคน
นะจง ดีใจ จงดีใจจงมีความภูมิใจ ขอให้เป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใส อีกทั้งขอให้เป็นผู้มีความสุขกายสบายใจ อีกทั้งพระใสก็ขอให้เป็นผู้มีพลังงานที่แข็งแรง
มาเลยใส่มา โอ้มันใส่หลายแต่บัดนี้ กูอยู่หลังน้ำเนี้ย
จงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ
และก็เข้ามาที่ กองอำนวยการมองนี่ได้แต่ว่าจะมีการแสดง พี่น้องที่เคารพครับท่านแวะตามโรงทานเด้อครับพี่น้องครับผม มีโรงทานหลากหลายนะครับในโอกาสนี้นะหลังจากนั้นเราก็จะมีการแสดงอยู่หม่องนี้ได้นะครับผม หม่องอำนวยการนี่แหละนะครับจะมีการ
เวลามันแพร่ผ้าไปมันจะได้ยิ้มสวยๆตัว
จากคณะ ต่างๆคณะแฝงของเราอยู่โน่นบุรี เป็นเมืองพระเอาธรรมะแรงใจ เป็นกับอยู่เป็นไทยท่านเป็นยาน้ำอยู่หลอกมาพี่น้องนะ
ไปลงทานก่อนนะลูกนะอย่าเพิ่งตักเด้อ
พี่น้องเข้ากับรักษา ไว้ โดยกล่าวนะครับว่าจะแสดงในตอนเย็นว่าจะเป็นแม่ในสถานในตอนเช้าครับพี่น้อง สายดาวสายดาว นี่มากมากแล้วครับพี่น้องหรือครับพี่เล่มุ่งอยู่กองอำนวยการอยู่เลยนะครับจะเล่นนะครับท่านที่จะ การมองจะเล่นมากสายดาวนะครับ มีบางไม้ที่เดียวนะครับขุนขาใหญ่หรือมีของ นะครับผม
อำเภอสื่อขันหนึ่งนะครับผมโดยท่านผอ.สมพรศิลาสลายครับอำนวย
ท่านมาจากไสครับ
ปรบมือกำลังใจนะครับผมครับท่านขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับคุณเฉลิมขวัญ
ศาสขันเรานะครับ ขอลงทานรวมคุณหมอนะครับ
หล่อตระกูลนะครับหรือคุณสมภพนะครับต้องให้เกียรติกับทาง
คุณหมอน้อย เภสัชจ๊อบ
เทศบาลนะครับตำบล
พี่เปียพี่กุลพี่แจ๋ว
นนทบุรีสาขาของเรานะครับต้องชื่นชมนะครับทุกครั้งนะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผม
นะครับ เมนูอย่างน้อยครับเมื่อนี้
จากโรงเรียนศรีมงคลสุขกตัญญูวิทยานะครับลูกหลานทุกคนเลยนะครับผม
ลูกชิ้นทอดนะครับ ครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
แต่ก็เวทีแห่งนี้นะครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ต่อไปก็จะเป็นการแสดงของ
รวยๆปังๆนะครับ
โรงเรียนสถานวิทยาคมนะครับท่านผู้อำนวยการสมพรศิลาสลายครับ นายกเทศมนตรีนนทบุรีก็จะดูแลอย่างเต็มกำลังความสามารถเลยนะครับ ดนตรีพร้อมแล้วก็ขึ้นเลยนะครับผม
อันนี้เป็นโรงทานบ่ครับ
มันแก้วดองก็แซ่บ
เจ้โอ้ครับ
อันนี้35 บาทนะคะก็
ครับ
แต่ว่า ทำมาจากฟักข้าวนะคะ ลองชิมมันแก้วดองดูนะคะ
ครับชิมหน่อยครับชิมหน่อยนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ
เป็นน้ำเชื่อมธรรมดา ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นมันแก้วสดนะคะลองชิมมันแก้วสดดูไหมคะ
แซ่บบ่ครับ แซ่บแซ่บ โอเคครับทำจาก ยก อ๋อสุดยอดครับ เมื่อนี้มาร่วม กิจกรรมครบรอบ10 ปี ถนนไดโนโรดนะครับ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของไดโนโรดตั้งแต่เริ่มต้น จนณปัจจุบัน
อ๋อ ครับ
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งขึ้นนะ
ครับผมโอ้คุณพ่อสุดยอดเลยครับ
ผู้ เริ่มต้น กับคณะกรรมการ เป็นคณะกรรมการจุด สร้างจุดนี้ขึ้นมา
ครับหรือว่าจะบอกว่าเป็นผู้บุกเบิกเนาะครับเนาะ
ส่วน เป็นรุ่นบุกเบิก
ครับผมถนน
พาลูกพาหลาน
ไดโนโรดมูนี่ หลายมากครับ
พาลูกพาหลานเฮ็ด
มา คนมาร่วมทำบุญหลายหลายครับ
ครับ เพื่อที่ สืบสาน พระพุทธศาสนา
ครับ
และกิจกรรมของบ้านเมือง
ครับ
ต่อไปครับ
ที่นี่เฮาอยู่ตำบลอีหยังครับ
ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์
อำเภอ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
ซึ่งถนนนี้
หรือภูสิงห์
ครับซึ่งถนนนี้ผมมาคงสิมีคนหูจักกัน เบิ่งแล้วน่าจะประมาณสัก ครึ่งประเทศได้แม่นบ่ครับ
แม่นทั่วโลก
ประมาณนั้นนะครับ
ทั่วโลก
ทั่วโลกเลยเนาะครับเนาะ
ทั่วโลกทั่วโลก
ทั่วโลกเลยครับขอบพระคุณหลายๆครับ
ทั่ว ครับขอบคุณครับ